สวัสดีครับผมกองทัพพีครับรับบทเป็นอาสีาจุธาเทพจากละครเรือ่องดวงใจเทวพรมตอนดุจอักษรค่ะสวัสดีค่ะม <oke> <ain> ิ้นดาโนวีเราคุณมราวัฒนะคะรับบทเป็นดุจอักษรตอนดุจอักษรค่ะเรื่องของเราเป็นไงคะดุจอักษรเป็นเออ่จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็ดราม่าหน่อยครับผมก็จะเป็นความรักของเราทั้งคู่ที่มันอาจจะดูเป็นไปเป็นไปไม่ได้แต่ว่าก็มีอุปสรรคอะไรต่างๆที่ทําให้เออเป็นบทพิสูจน์ของความรักของเราทั้งคู่จะเน้นไปตรงไหนเป็นหลักเรื่องหลัก จะเน้นเป็นแบบไหนตย่ก็จทางดรามา่าเรื่องควมของคุณแม่ค่ะคุณ <_ d ata> แม่ของฟั่งอดีตอัก็คือคุณี่บรีนนี้จะเป็นโอเคลูพีเกฟใช่ อพ,อพอจะเล่าอะไรได้บ้างจพอยของเราจ,จุดที่น่าสนใจจุดที่น่าสนใจน่าจะเป็นจะเป็นการเจอกันของเราตอนแรกแล้วก็ตัดผาาใหม่ทีก็คือเราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งกับการที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากเราอยู่ดีๆก็เหมือนโชคชะตาโชคชะตาทำให้เราได้มาเจอกันเป็คแรคเตอร์ของของเราเป็นคนนิ่งๆครับเป็นคนยิ้มไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าพอเจอนางเอกก็คือยิ้มไม่อยู่ ะคะคาแรคเตอร์ของดูดัสอนก็จะเป็นคนที่รักทีแ่แน่ลงมากแต่ก็จะมีมุ่น้นที่แน่แต่ว่าก็จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็มุ่งม,มั่นตังน้งใจแล้วก็มีความคิดเป็นตัวเองแต่ว่าคือเขาก็จะแคร์ที่แน่ลงมากก<ร>ารทำงานด้วยกันเป็นยนะังไงเราเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งเองครับ<ช>แต่ว่า<ต>รู้สึกว่าใช่เราแต่ว่าคุยกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามันมันคดีก,กันจากวามคุณเ <ๆ S 1> คยใช่ครับของเราจะเริ่มถ่ายตอนไหนก็ ถ้าจริงๆก็น่าจะเร็วๆนี้ครับแน่นอนถ้าในสองสาหหนึ่งหรื2สองเดือนนี้เราก็จะได้เริ่มถ่ายทำกัวครับแมงแม่มาเป็นหนึ่งในแบบแก๊งเด็กดวงใจเด็กนี้ในโอกาสครบรอบวันสองปี่เนัเด็กใหญ่ค่ะตอนแรกที่ได้รู้ก็คือกดดันมากเพราะว่าพออ่านเรื่องแล้วก็มีความแบบเข้มข้นแต่ก็สนุกมากๆรู้สึกแบบอยากเล่นแล้วก็อยากเริ่มทํางานแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของ ดองไซ้ทคอมคก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ท้าทายมากเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่สองของที้ก็อยากจะทำให้ดีอยากลอของเ่นที่ทุท้าทพเนาะก็แบบว่ารู้สึกลูบนคนท่อย่าของเราเป็นจะแบบม่าสนใจเข้าตอนนั้ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีครับผมเพราะว่าทุกคนก็อยากให้ประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็ ถ้ายังไงก็ตามเราก็ทำาำที่ที่สุดเท่าที่พวกเราจะทําได้ครับผมเราก็คุยกับทั้งพี่จารแล้วก็เราได้เจอพิจาเราก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวเราจะทำใน็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะก็ช่วยไกด์ให้เราตอนนี้เรามีเวิร์ช็อปิ่มแบบอะไรคะเร็วๆนี้เลยครับค่ะตอนนี้ังไปแร้วเลยฝากไว้นครับเรื่องนี้ได้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับดวงใจเทปผมตอนดูอักษรครับ ก็อยากให้ท <tampoco S 2> <Christmas music Dragon> ุกคนติดตามนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารักโรแมนติกแล้วก็มีความดราม่าคือเรียกได้ว่าครบรถเลยก็อยากให้ทุกคนติดตามความสมคัญที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพัฒนาแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ตัวละครตลอดสองคนครับแล้วก็เป็นกําลังใจให้อัซซราจินาเทพแล้วก็ดูทั้สองคขอบคุณค่ะขอรคุณค่ะนี่แ่ถ่ายรูปของตัวนี้เยค่ะสองตัวนี้นะคะ เอาไลเด้เดี๋ยวออรงนี้นะคะ